Home Buyers Hot Deal วันนี้นะคะมาอยู่กับแนนวรวิตาเช่นเคยค่ะ และวันนี้แนนพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโครงการเทพสิริวิลล่าบางปะกงค่ะ ซึ่งโครงการนี้เป็นบ้านเดี่ยวในเครือของศรีเทพไทยนะคะ จุดเด่นของโครงการนี้นี่เลยค่ะ ดีไซน์สวยๆ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่แบบนี้ แต่ราคาเอื้อมถึงได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเขามาพร้อมกับราคาเพียงแค่ สามล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญราคานี้ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดสูงสุดถึง สามแสนห้าหมื่น บาท แถมยังมีถังเก็บน้ำ ปั๊มน้ำ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัว built-in ให้อีกด้วย ฟรีเลยค่ะ น่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยววันนี้มาดูกันเลย สำหรับบ้านที่แนนยืนอยู่หลังนี้มีชื่อว่าดารา Double Plus ค่ะ ซึ่งเขาเป็นบ้านที่ลงบนที่ดินเริ่มต้นที่ ห้าสิบหกจุดสาม ตารางวานะคะ ฟังก์ชันใช้สอยนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร เป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คันค่ะ เรียกง่ายๆว่าคุณจ่ายราคาบ้านแฝดแต่คุณได้บ้านเดี่ยวคุณภาพระดับพรีเมียมเลย เพราะสำหรับโครงการนี้นะคะเขามีคอนเซปต์ว่า Better Home Better Life บ้านคุณภาพเพื่อคุณภาพชีวิตค่ะ เนื่องจากว่า Material ต่างๆนะคะเขาใช้วัสดุระดับพรีเมียมค่ะ จัดเต็ม อย่างเช่นชัดๆเลยก็คือเรื่องของงานโครงสร้างที่เขาใช้อิฐขาวในการก่อสร้าง อิฐขาวเนี่ยนะคะบอกเลยว่านี่เป็นโครงการเดียวในย่านบางปะกงเลยค่ะ ที่โครงการกล้านำมาใช้ เนื่องจากว่าเขาเป็นเทคโนโลยีจากเยอรมนีนะคะที่มีคุณสมบัติดีกว่าอิฐมวลเบาหรือว่าผนังสำเร็จมากๆเลยค่ะ กันเสียงกันความร้อนได้ดีกว่า ป้องกันความชื้นซึ่งเป็นสาเหตุของการแตกร้าว แล้วก็นอกจากนี้นะคะ คุณจะทุบจะรื้อจะก่อสร้างเพิ่มเติมต่อเติม ก็สามารถทำได้ด้วยค่ะ และตอนนี้ที่แนนยืนอยู่นะคะ ก็คือส่วนของลานจอดรถนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าจอดได้ สอง คัน แต่เป็นการจอดแบบที่มีพื้นที่เหลือสำหรับเดินรอบๆได้ และเขายังมีในส่วนของห้องเก็บของด้านนอก เพื่อเพิ่มความสะดวกในการอยู่อาศัยอีกด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ด้านในของดารา Double Plus เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ โอ้โห โอโถงน่าอยู่มากๆ เหตุผลที่เวลาเข้ามาบ้านดูใหญ่พิเศษแบบนี้นะคะ มีอยู่ สอง หลักการค่ะ หนึ่ง ก็คือเรื่องของช่องแสง เพราะที่นี่นะคะเขาให้กระจกบานสไลด์บานใหญ่นะคะ เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างของตัวบ้าน ดังนั้นเปิดรับแสงเพิ่มความสว่างได้เต็มๆ แต่ว่าช่วยป้องกันความร้อนได้ นอกจากนี้อีกเหตุผลก็คือ floor to ceiling ของที่นี่นะคะ สูงถึง สองจุดแปด เมตร เลยทำให้บ้านดูมีความโปร่งโล่งน่าอยู่มากๆ นอกจากนี้เรื่องของความปลอดภัยโครงการนี้จัดเต็มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีระบบสัญญาณการขโมยเป็นระบบ magnetic sensor นะคะ อยู่ที่ประตูทางเข้านะคะ ให้แบบนี้ทุกหลัง แล้วก็รวมทั้งยังมีกล้องวงจรปิดนะคะ ให้อีก สอง จุดด้วย จุดแรกอยู่ที่โรงรถ แล้วก็จุดที่สองนะคะ อยู่ที่ชั้นหนึ่งตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ให้ฟรีทุกหลังค่ะ มาพูดถึงฟังก์ชันภายในบ้านกันบ้างนะคะสำหรับชั้นหนึ่งที่เราอยู่ตรงนี้นะคะเขาก็ดีไซน์มาให้เป็นส่วนของ common area ค่ะ หรือว่าเป็นพื้นที่ที่สมาชิกทุกคนในบ้านใช้เวลาอยู่ร่วมกันนั่นเองนะคะ อย่างด้านหน้าเนี่ยโดดเด่นมากๆ เพราะว่าเขาให้พื้นที่ที่มีความกว้างมาก ดังนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถดีไซน์ให้เป็น living room ขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถจะ built in ชั้นวางทีวี ตู้วางทีวีต่างๆ ตรงนี้ได้ เขาทำระบบปลั๊กระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคุณจะสามารถวางเป็นโซฟาตัวใหญ่ตรงนี้นะคะ เป็น type L เป็นทรง L เป็นทรงยาวได้หมดเลย ที่สำคัญเนี่ยตรงส่วนที่เหลือตรงนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะดีไซน์เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ ที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้ ต่อเนื่องมาถึงด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ dining area หรือว่าพื้นที่รับประทานอาหารนะคะ ที่ก็กว้างแล้วก็ลึกมากๆเลยนะคะ คือสามารถวางโต๊ะทานข้าวเนี่ย maximum ได้ถึง หก ที่นั่งเลยค่ะ ส่วนห้องครัวตรงนี้นะคะก็ขนาดใหญ่จัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นตรงนี้เลยค่ะ นี่ก็คือหนึ่งในโปรโมชั่นของทางโครงการที่เขาพิเศษให้ตอนนี้เลยนะคะ กับเคาน์เตอร์ครัว built-in ที่ build มาได้สวยทีเดียวเลยนะคะ พร้อมใช้งานตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มอีกนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ตรงส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นช่องว่างที่เชื่อมต่อระหว่างครัวกับด้านนอก ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ต้องการดีไซน์ให้เป็นครัวปิดเพื่อป้องกันเรื่องของกลิ่นอาหารไม่ให้เข้าตัวบ้านนะคะ ก็สามารถก่อผนังได้ แนะนำนิดนึงนะคะว่าให้ก่อเป็นผนังกระจกแล้วบ้านจะดูสวยโมเดิร์นมากๆ แล้วก็ดูโปร่งขึ้นด้วย ถ้าให้แนนแนะนำเนี่ยก่อเป็นส่วนของประตูกระจกก็สวยนะคะ เพราะว่าจะทำให้บ้านดูโปร่งแล้วก็ดูทันสมัยด้วย นอกจากนี้อีกหนึ่งสิ่งค่ะ ตอนนี้ที่เราถ่ายทำอยู่เนี่ยข้างนอกร้อนเปรี้ยงเลยนะคะ แต่อยู่ในบ้านเรารู้สึกโปร่งสบายมากค่ะ เนื่องจากว่าตัวบ้านที่นี่นะคะเขามีฉนวนกันความร้อนเป็นฟอยล์อยู่ที่ใต้หลังคาแบบจัดเต็ม ที่สำคัญส่วนของกระเบื้องเขาก็เลือกใช้กระเบื้องคุณภาพแบบพรีเมียมด้วยค่ะ ก่อนขึ้นชั้นสองเรามาดูห้องน้ำชั้นล่างกันหน่อยดีกว่านะคะ ซึ่งที่นี่ก็จัดเต็มค่ะให้ไซส์ใหญ่แล้วดีไซน์ layout ได้ดีมาก เพราะเริ่มต้นจากอ่างล้างหน้ามาเป็นส่วนของสุขภัณฑ์ แล้วในสุดตรงนี้ก็คือส่วนของ shower นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโซนเปียก ดังนั้นมันก็จะดูแลเรื่องของน้ำหรือว่าความชื้นอะไรต่างๆได้ง่าย และไฮไลท์พิเศษต้องตามมาตรงนี้ค่ะ นี่ เขามีส่วนของที่นั่งให้ด้วยนะคะ เรียกว่าโดนใจผู้สูงอายุมากๆเลยค่ะอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันต่อ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ส่วนของบันไดก่อนที่จะจ่ายขึ้นชั้นสอง อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของบันไดนะคะก็คือว่าที่นี่เนี่ยเขาใช้งานก่อสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กทำให้มีความแข็งแรงทนทานมากๆ และตรงจุดพักนะคะก็เป็นจุดพักขนาดใหญ่ที่ยังมีช่องแสงบานใหญ่แบบนี้ เลยทำให้บ้านเนี่ยค่ะยิ่งดูโปร่งโล่งแล้วก็โอ่โถงมากยิ่งขึ้นและนอกจากนี้นะคะบริเวณโถงชั้นบนนะคะก็มีอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ซึ่งแนนไม่เคยรีวิวโครงการบ้านหลัก สาม ล้านกว่ามีสิ่งนี้ให้มาก่อนก็คือส่วนของระบบ Air Plus Air Plus ที่ว่าเนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีนะคะในการที่เขาจะดูดอากาศลมเย็นๆจากนอกบ้านเนี่ยเอาจ่ายใส่เข้ามาในตัวบ้านเสร็จแล้วเขาก็จะมีอีกส่วนหนึ่งค่ะในการดูดอากาศร้อนๆอบอ้าวที่อยู่ในตัวบ้านเนี่ยให้ไหลออกไปเรียกว่าเป็นการโฟลว์อากาศในตัวบ้านทำให้บ้านเนี่ยรู้สึกเย็นขึ้นลดอุณหภูมิลงนั่นเองแต่พอเป็นแบบนี้หลายคนก็กังวลนะคะว่าอ้าวถ้าเอาลมเข้ามาแล้วเรื่องของฝุ่นเรื่องของอะไรจะน่ากังวลไหมไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยมีการติดตั้งฟิลเตอร์ซึ่งสามารถกรองได้ละเอียดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องนอน master กัน และตอนนี้นะคะแนนก็เดินเข้ามาที่ห้องนอน master ของโครงการเทพสิริวิลล่าบางปะกงกับบ้านที่มีชื่อว่าดาราดับเบิลพลัสแล้วค่ะซึ่งพอเข้ามาตรงนี้จะเข้าใจความหมายของคำว่า plus หรือคำว่าเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะเพราะว่านี่เลยค่ะส่วนของห้องนอน master ของเขานะคะเรียกว่าไซส์แบบ plus บวกบวกให้เลยนะคะกว้างขวางโอ่โถงพิเศษจนเราสามารถที่จะมีพื้นที่ฟังก์ชันใหญ่ๆเพิ่มเติมที่เราอยากจะทำอะไรก็ได้ให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะใครอยากได้ feel penthouse มีแยก living อยู่ต่อเนื่องกับเตียงแบบนี้นั่งเล่นชิลๆก็สามารถทำได้อยากจะทำเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่ก็ได้เพราะตรงนี้นะคะเขาก็ยังมีจุดต่อเนื่องไปยังระเบียงขนาดใหญ่ให้เรา take view สวยๆได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งในส่วนของ Air Plus ที่เมื่อกี้เราให้ดูไปเขามีมาติดตั้งไว้ในส่วนของห้องนอนด้วยนะคะเพื่อเพิ่มคุณภาพในการนอนของเรานะคะให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่ต่อเนื่องมานะคะตรงนี้เนี่ยทางโครงการเขาก็ดีไซน์ไว้ให้ว่าเป็นพื้นที่ของเตียงนอนนะคะซึ่งพอขนาดของเขาที่ใหญ่แบบ plus plus แบบนี้เลยนะคะก็สามารถที่จะวางทั้ง queen size king size ได้แบบอิ่มๆเลยแล้วก็มีการดีไซน์ในส่วนของงานระบบเพื่อการติดตั้งทีวีอย่างใครที่มีไลฟ์สไตล์แบบดู Netflix ก่อนนอนนะคะก็ชิลๆสบายๆเลยเสร็จแล้วก็ต่อเนื่องมาตรงส่วนนี้ก็คือส่วนของห้องน้ำนั่นเองนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกัน และตรงนี้นะคะก็คือส่วนของห้องน้ำที่ชั้นสองนะคะซึ่งห้องนี้เนี่ยก็จะใช้ร่วมกันทั้งห้องนอน master แล้วก็ห้องนอนสองห้องนอนสามด้วยดังนั้น sizing ของห้องน้ำเนี่ยค่ะก็จะมีความใหญ่พิเศษเลยนะคะมีแยกฟังก์ชันโซนแห้งโซนเปียกให้เหมือนกับชั้นล่างเลยนะคะมีที่นั่งพักตรงนี้ให้ด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความสะดวกแต่สังเกตไหมว่า sizing ก็จะใหญ่กว่าด้านล่างนะคะและเนื่องจากห้องนี้นะคะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะดังนั้นในส่วนของดีไซน์เนี่ยทางโครงการเขาก็เลยดีไซน์ประตูทางเข้าให้เป็นแบบ Double Access ค่ะก็คือมีสองทางด้วยกันทางเข้าทางแรกเนี่ยก็คือสามารถเชื่อมต่อได้โดยตรงจากห้องนอน master ส่วนอีกด้านหนึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับโถงกลางค่ะซึ่งก็จะอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่มาใช้ห้องน้ำจากห้องนอนสองแล้วก็ห้องนอนสามค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือห้องนอนสองค่ะซึ่ง sizing เขาใหญ่พอดีทีเดียวนะคะใหญ่พอที่จะสามารถใส่ฟังก์ชันต่างๆได้ครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเตียง Queen Size นะคะหรือว่าจะ built in ตู้เสื้อผ้าด้านนี้ก็ได้ที่สำคัญโครงการเนี่ยทำเผื่อระบบไฟฟ้าสำหรับวางทีวีให้ด้วยนะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือห้องนอนสามค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย sizing ก็ไม่ได้ต่างจากห้องนอนสองเลยเพียงแต่ว่าตัว shape ของเขาเนี่ยค่ะจะเป็น shape แนวยาวแบบนี้ดังนั้นหากว่าใครที่มีลูกเล็กนะคะแนะนำว่าห้องนี้เหมาะมากๆที่จะดีไซน์ให้เป็นห้องนอนส่วนตัวของน้องๆนะคะโดยเราอาจจะบิ้วส่วนของเตียงเดี่ยวให้เขาตรงนี้นะคะแล้วฝั่งนี้เนี่ยมีพื้นที่เหลืออิ่มๆเลยสำหรับจะบิ้วตู้เสื้อผ้าโต๊ะทำการบ้านแล้วก็ยังมีลานกิจกรรมเสริมทักษะให้กับเขาได้อีกด้วยหรือถ้าหากว่าใครที่ยังมีห้องเหลือคือไม่จำเป็นต้องทำเป็นห้องนอนน้องอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ตัวเองก็ได้ค่ะ นอกจากบ้านสวยๆแล้วนะคะที่เทพสิริวิลล่าบางปะกงเนี่ยเขาก็มีส่วนกลางให้แบบจัดเต็มกว่าสิบไร่ทีเดียวนะคะมีในส่วนของสวนสวยๆนะคะรอบๆโครงการและส่วนคลับเฮาส์ตรงนี้ค่ะก็มีทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เป็นระบบเกลือนะคะแล้วก็ด้านในดีไซน์สวยๆตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของฟิตเนสนะคะที่มีอุปกรณ์ครบครันมีซาวน่าแยกชายหญิงให้ด้วยมีโต๊ะ table tennis ให้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยที่นี่ก็จัดเต็มมาตรฐานพรีเมียมเลยลูกบ้านเข้าออกด้วย Key Card Access แล้วก็ยังมีพี่ๆเจ้าหน้าที่รปภแล้วก็กล้อง ซี ซี ที วี นะคะที่สอดส่องทั้งบริเวณ Main Gate แล้วก็รอบๆโครงการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ ในส่วนของ location นะคะที่นี่บอกเลยว่าตอบโจทย์คนทำงานในย่านนิคมอุตสาหกรรมค่ะไม่ว่าจะเป็นนิคม ที เอฟ ดี นิคมเวลโกหรือว่านิคมอมตะนครหรือโซนอื่นๆนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเดินทางสะดวกมากๆใกล้นิดเดียวพิกัดของเขาเนี่ยคะอยู่ที่ถนนบางนาตราดกมสี่สิบห้าค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อไปยังถนนเส้นสำคัญอื่นๆได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อไปถึงถนนสุขุมวิทสายเก่าจะไปทางเส้น สามหนึ่งสี่ นะคะที่จะไปเชื่อมต่อกับตัวเมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้ ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลระดับมาตรฐานเยอะแยะมากมาย หรือว่าจาก สามหนึ่งสี่ เนี่ยจะไปยังมอเตอร์เวย์ก็ได้ด้วย นอกจากนี้วันหยุดพักผ่อนเลิกจากการทำงาน อยากจะตากอากาศชิลๆนะคะ เชื่อมเข้านู่นเลยค่ะชลบุรีพัทยานะคะสัตหีบง่ายมากๆ ไปอีกไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เรียกว่าตอบโจทย์ทั้งการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานการพักผ่อนด้วยค่ะ และสำหรับ Hot Deal ของเราวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะ บ้านสามล้านห้าแสนบาทที่ว่าคุ้มแล้วยังคุ้มไม่พอค่ะ เขามาพร้อมกับส่วนลดนะคะเพิ่มเติมสูงสุดถึง สามแสนห้าหมื่น บาท และยังมีถังเก็บน้ำปั๊มน้ำแล้วก็เคาน์เตอร์ครัว built-in สวยๆ ให้ฟรีอีกด้วย บอกเลยนะคะว่าใครสนใจลองมาดูของจริงแล้วคุณจะรู้เลยค่ะว่าที่นี่สมกับคอนเซปต์ว่า better home better life บ้านคุณภาพเพื่อคุณภาพชีวิตจริงๆค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะเขาเปิดให้สามารถเข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะตอนเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น ยกเว้นแค่วันอังคารวันเดียวนะคะที่ปิดนะคะทุกๆสัปดาห์ นอกจากนี้ถ้าหากว่าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมของบ้านดีๆนะคะจากโครงการศรีเทพไทยโฮมนะคะก็เข้าไปดูเพิ่มเติมที่เพจของเขาได้หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ให้ตรงนี้แล้วนะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาของแนนและ Home Buyers Hot Deal แล้วนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย